พนมทองครับอังคารนี้ครับ7 มิถุนายนมวยดีที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ชมครับยกที่3ของคู่รองศึกเพชรยินดี
เอาละครับเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับเพชรเดชเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่าอาชีพถนัดแล้วนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในสิงห์เพชรก็ยังอาศัยหลักเหลี่ยมเชิงมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็แข้งซ้ายหน้าดูว่าจะทำงานได้ดีเหลือเกินแต่ว่าไม่สนนะครับต้นเบียดเข้าไปเอาปล้ำในตีเข่าสิงห์เพชรพยายามจะไล่แขนสู้นะครับโอ้โหแล้วก็โอ้ยลูกนี้นี่มาโดนพลิกเหลี่ยมลงไปเลยครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับมานี่ช่วงยกที่3โอ้โหนี่ครับไฟโอ้ย มาตอนนี้เริ่มโชว์เริ่มโอ้ยฮุกซ้ายครับมาเพชรเดชแชมเปี้ยนโอ้แต่ว่าตอนนี้มาต้องลงทุนก่อนนะครับฝ่ายแดงเพชรเดช นี่ครับตอนนี้ยก3มายังก้ำกึ่งครับเขาบอกว่าต้องประมาณยก3ยก4จะเป็นเขตแดนของมวยเข่าครับพี่อาลี
ครับหรือว่ามวยเข่าแต่อาวุธนี่หลากหลายนะครับเพชรเดชนี่หมัดแรงศอกแรงแล้วก็ลูกเตะขานี่ก็แรงเหมือนกันเอาตอนนี้สิงห์เพชรพยายามจะเดินเบียดโอ้โหอาศัยจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงเข่าสู้เนื้อเนื้อเหมือนกันนะครับไม่มีใครยอมใครมาดูนะครับจะแย่งอาชีพของเพชรเดชได้หรือเปล่าตอนนี้ทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกเอาแล้วครับแลกกันอย่างนี้โอ้โห แฟนมวยนี่เชียร์กันสนั่นแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมารวมถึงท่านผู้ชมชาวต่างชาติครับมาเมืองไทยอยู่กรุงเทพนี่พลาดไม่ได้ครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินมาต้องมาชมแหละครับศิลปะประจำชาติของเราครับศึกเพชรยินดี โอ้ยบวกหมัดบวกศอกเอาแล้วตอนนี้โอ้ย เอาวงในจับไปเพชรเดชเอาสิงห์เพชร
โอ้โหจังหวะล็อกได้นี่เพชรเดชทำได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ห่างนิดเดียวนี่มาโดนจังหวะการไล่แขนแทงเข่าสิงห์เพชรก็ทำได้สวยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังเบียดติดตลอดไม่ยอมแล้วละครับชักจะโมโหครับเพชรเดชเบียดเข้าไปเอาโอ้โห วงในนี่แหละครับพอไปคานี่จะโดนแทงและคาไว้
นี่ครับมาฝ่ายแดงแฝดมหาภัยเด็กดื้อมาต้องเดินเร็วนะครับมาเดินช้านี่สิงห์เพชร โอ้โหรอเลยอยู่แล้วครับมาวางแข้งสวยๆแต่ว่านี่ครับ โอ้โหตอนนี้ มาออกอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้ คนละแข้งโอ้ยสวยครับน้ำเงิน <laughs> โอ้อ้าวไม่สนครับชนเข้าไปชนเข้าไปเพชรเดช
เรียกว่าสิงห์เพชรนี่มาได้ลูกเตะและคาครับแล้ววงในนี่มีขวางแล้วก็ยัดไส้สวยๆนี่แหละครับเบียดเข้าไปถึงตัวตลอดนะครับไม่สนเพชรเดชเบียดไปมีหมัดด้วยเอาตอนนี้เบียดกันทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมีหมัดนำไปก่อนดูวงในนี่ยังตีไม่ถนัดมาเจอลูกขวางลูกคาโอ้โหสร้างปัญหาให้กับเพชรเดชพอสมควร
0863557893 ครับอ้าวชมกันต่อยกที่ 4 ครับ
ยังคงเดินเหมือนเดิมเพชรเดชขยับเข้าไปหามีหมัดฮุกซ้ายนำไปก่อนเอาซ้ายแข้งซ้ายสวยๆสิงห์เพชรก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้เหมือนกันตีหน้าทำได้ดีนะครับเตะซ้ายแข้งซ้ายมาดูจังหวะการมาการปล้ำนะครับตอนนี้ล็อกได้ตีโอ้โหเอาละครับเริ่มตีได้นี่เสียงเชียร์ก็กระหึ่มเวทีครับ
นี่ครับ สถานการณ์มันยังคู่คี่สูสีอยู่ครับ ขยับเดินเปิดเกมมวยเข่าไฟแดงเพชรเดช แต่ว่าสิงห์เพชรครับ อยู่ที่ไฟแดงครับเดินเร็วเดินช้ามีผลต่อรูปเกมเพราะฉะนั้นนี่ครับเดินไปด้วยมายิงหมัด 1-2 โอ้แต่ว่านี่ครับมาขวางตั้งสู้อยู่ครับสิงห์เพชร
เอาละครับตอนนี้เริ่มทำได้ดีนะครับเพชรเดชเบียดเข้าไปออกแข้งต่อยหมัด จะตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับสิงห์เพชรเพราะตอนนี้นี่ดูนะครับเริ่มตีได้โอ้โห เอาละครับอย่างนี้เกมนี้ยังเบียดกันเหลือเกินนะครับสิงห์เพชรต้องขยันนะครับไปตั้งรับเยอะๆไม่ได้แรงขึ้นมาแล้วเพชรเดชยิ่งชกยิ่งแรงครับ
โอ้โหนี่ครับมา ฝ่ายแดงครับนักลงทุนแล้วก็ลงทุนแล้วจะเห็นผลหรือเปล่าไอ้เพชรเดช มาสิงห์เพชรมาคาไว้คาไว้ โอ้โหแต่ว่านี่ครับมาเด็กดื้อเด็กดื้ออาจารย์ชุมพลแยกออกมาก่อน
เริ่มจะตั้งจะคานะครับไม่อยู่แล้วเหมือนกันตอนนี้สิงห์เพชรเพราะเดินเบียดเร็วเหลือเกินโอ้ตีแล้วครับแต่ว่ายังมีลูกดักแทงสวยๆเพชรเดชไม่สนนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้โห เกมการยกนี่ยังดูไม่ออกจริงๆมวยคู่นี้ สิงห์เพชรได้หลักเหลี่ยมเพชรเดชนี่ได้ลูกขยันชนเข้าไปเรื่อยนะครับฟัดไปเรื่อยลูกแทงและขาไว้โอ้โห ไม่สนแล้วครับเพชรเดชนี่ก็พยายามจะห่มจะตีเหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับภายในสมวยเวทีมวยราชดำเนินนี้เออเอิงเออเอิงครับกองเชียร์สองฝ่ายนี่มาเชียร์กันกระหึ่มเลยเพชรเดชไปโอ้ยมีกำปั้นครับมาแต่โดนไปยังทนไหวโอ้โหนี่ครับ สิงห์เพชรขวางไว้ขวางไว้ไอ อาจารย์ชุมพลแยกก่อน
โอ้โหเกมการชกเบียดกันสนุกบอกแล้วนะครับคู่นี้นี่เร้าใจแน่ถึงที่การแน่นอนไม่สนตอนนี้ยิ่งชกยิ่งแรงเบียดเข้าไปแทงดอกนี้โอ้ยล็อกลงมาแล้วกดแทงสิงห์เพชรก็พยายามจะแทงโต้เหมือนกัน
นี่ครับมาพี่ป๊อปขุนสาช่างภาพของมวยสยาม <laughs> โอ้โหมานี่ครับมาหลบก่อนตอนนี้โอ้ยมายิงกำปั้นเข้าไปมายิงหมัด 1-2 สิงห์เพชร โอ้ยเพชรเดชมาตอนนี้โอ้โหสถานการณ์นี่โอ้สุดมันเลยครับหนุ่มโบ๊ทมาจัดเอาไว้คู่ขี้สูสีทำท่าจะชิงดำอีกแล้วครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับมาปลายยก4ครับปลายยก4โอ้โหหมดยกหมดนอกจาก คว้าเข็มขัดแชมป์แล้วยังมีเงินรางวัลจาก True4U อีก 50,000 บาทนะครับรางวัลจากตำแหน่งแชมป์ True4U โอ้ยมายิงหมัดเข้าไปครับเพชรเดช
ยกนี้ดูว่าสิงห์เพชรก็พยายามจะเบียดสู้เหมือนกันแต่มาโดนเพชรเดชนี่ชิงเดินวงในโอ้ยเอาละครับจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงเข่ายัดไส้ก็ทำได้ดีไม่สนลูกขยันความแข็งแรงเบียดไปเรื่อยชนไปเรื่อยเพชรเดชเอาละครับหยุดไม่ได้นะครับสิงห์เพชรนี่ก็จะหยุดไม่ได้ต้องขยันต้องโต้นะครับดูนะครับเบียดเข้าไป เอาละครับยิ่งชกยิ่งแรงแลกกันสนุกคู่ขี้เหลือเกินครับไม่มีใครยอมใครจริงๆเอาในช่วงปลายยกตอนนี้สิงห์เพชรพยายามจะขยับโอ้มาโดนซ้ายเพชรเดชก็ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับถอยออกมาชกในเกมตั้งรับเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับ มายังไงครับ ตอนนี้ เพชรเดชมาทำท่ามั่นใจครับไม่เดินแล้วครับมั่นใจ4ยกครึ่งที่ทำมาได้แต่ว่านี่ครับมาสิงห์เพชรก็มั่นใจครับโอ้โห มาตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันนะครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับสำหรับมวยคู่นี้กรรมการก็สับมือให้ทั้งคู่นี่ชกกันแล้วนะครับ เพราะว่าชกกันมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับแลกอาวุธกันสนุกเร้าใจมาถึงตอนนี้ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายก็มองว่านักมวยของตนเองได้เปรียบนะครับแล้วก็มั่นใจด้วยกันทั้งคู่มาดูกันนะครับว่าเวลาที่เหลืออีก1 นาทีกว่าๆเนี่ย ใครจะหลุดจะหลวมหรือเปล่าจะออกอาวุธใส่กันหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่ครับ มาตอนนี้มาอาจารย์จุมพลบอกว่าออกอาวุธใส่กันอีกหน่อยน้องเพราะว่าไม่งั้นว่ากรรมการด้านล่างให้คะแนน3ท่านนี่หนักใจแน่ครับตอนนี้ โอ้โห
โอ้โหแล้วก็ ดูว่าจะไม่ทำกันแล้วนะครับ เต้นคุมเชิง มาดูกันว่าจะออกฝั่งไหนนะครับใครจะคิดถูกคิดผิดเวลาก็ยังเหลือนะครับให้กับทั้งคู่นี่เกือบ1 นาทีแต่ทั้งคู่ไม่ออกอาวุธแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับผลงานยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับเวลาอีกประมาณเกือบ40 วินาทีนี่มาจะมีใครโชว์ฉายแข้งสุดท้ายดอกสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เพราะว่า4 ยกที่ผ่านมานั้นก็โอ้โหชิงจังหวะสู้กันเบียดกันอย่างสนุกตื่นเต้นตอนนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันว่า ใครจะคิดถูกคิดผิดนะครับกรรมการจะออกฝั่งไหนเพราะต่างฝ่ายนี่เต้นกันคนละมุมแล้วนะครับตอนนี้มั่นใจด้วยกันทั้งคู่ กดดันแล้วครับมวยชิงแชมป์มีตำแหน่งแชมป์เป็นเดิมพันด้วยครับ แล้วผู้ชนะนี่ก็มีเงินรางวัลพิเศษอีก 50,000 บาท เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะออกฝั่งไหนเอาละครับ ครบ5 ยกไปแล้วครับ
ษัท ประธานบริหารบริษัทโกโซเชียลจำกัดขึ้นคาดเข็มขัดครับแชมป์ True for You รุ่นฟลายเวทพิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ครับ และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณสิทธิรุตนะครับมอบป้ายเงินรางวัลให้กับแชมเปี้ยนของเราครับที่รักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้